เทิดไท้ภูบดินทร์ องค์จักรินทร์พระราชา ปกครองไทยทั้งหล้า ราชประชาสุขร่มเย็น ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รายการชลรัศมีกับ วี ไอ พี
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชลรัศมีกับ วี ไอ พี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันในรายการชลรัศมีกับ วี ไอ พี นะคะ วันนี้ ห้า ธันวาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ยังเป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยค่ะ แขกรับเชิญ วี ไอ พี ที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้นะคะ ทิพย์เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ เพราะว่าเป็นศิลปินแห่งชาติที่มีผลงานศิลปะที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ อยู่ด้านหลังทิพย์ขณะนี้นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ นอกจากนี้แขกรับเชิญ วี ไอ พี ท่านนี้นะคะ ยังเป็นผู้ที่มีความรักในสถาบันได้มีโอกาสทำงานถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น นั่นคือบทบาทของความเป็นคุณพ่อ ต้องบอกว่าเป็นคุณพ่อที่สุดเฮลสุดมันสุดยอดอีกเหมือนกันนะคะแหมพูดแล้วก็อยากจะไปติดตามเลย จะเป็นใครใช่ที่คุณผู้ชมเดาหรือเปล่า บอกคุณผู้ชมเลยดีกว่าค่ะ วันนี้อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์คุยกับเราในรายการแน่นอนค่ะ
ไม่ใช่โชคดีมากๆไม่ใช่โชคดีที่มีลูกประเสริฐ
เสิร์ฟแบบนี้เออ
อาจารย์เลี้ยงลูกได้ดีมาก
เออ
ถ้าท่านอยากให้ลูกท่านดีท่านต้องเป็นคนดี ท่านมีความละโมบลูกท่านต้องละโมบดังนั้นพ่อแม่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเด็กคนนั้นจะต้องเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่และเป็นผู้ ดูแลประเทศนี้
ชลรัศมีกับ วี ไอ พี ชลรัศมีกับ วี ไอ พี
ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อก ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก มีส่วนผสมของสารไมโครแบนช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ บริษัทขนส่งจำกัด อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ จิตรกรไทย ซึ่งมีผลงานจิตรกรรมไทยมากมาย อาทิเช่น ภาพจิตรกรรมไทยในอุโบสถวัดพุทธประทีปกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เขียนภาพประกอบบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนก และผลงานศิลปะที่วัดร่องขุ่น ซึ่งมีทั้งงานสถาปัตยกรรม ประติมากรรมปูนปั้น และงานจิตรกรรมไทย ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่กับแขกรับเชิญ วี ไอ พี นะคะ เจ้าของผลงานความงดงามสถาปัตยกรรมไทยที่เราอยู่ที่นี่วัดร่องขุ่นค่ะ อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์อยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
เดน้องทิพย์ <laughs> อะไรกันเนี่ยมาทำอะไรวันนี้
โอ้โห มาหาอาจารย์นี่ได้ยินเสียงหัวเราะของอาจารย์เนี่ยหนูดีใจมากว่าพบอาจารย์ตัวจริง วันนี้เนี่ยที่จะมาคุยกับอาจารย์เนี่ยไม่ได้คุยเฉพาะแค่เรื่องผลงาน
อืม
เพราะผลงานเนี่ยคนก็คุยกันมาเยอะแล้ว
อืม
แต่วันนี้อยากจะคุยในบทบาทของความเป็นคุณพ่อ
อย่า
เอ อ
นี่หนูรู้ไหมทิพย์หนูรู้ไหม บ้านเมืองเราทุกวันเนี่ยสิ่งที่พี่รู้สึกว่า ไม่ชอบมากๆเลยคือการเลี้ยงดู
อืม
เราเลี้ยงแบบโบราณโบราณเขาเลี้ยงดีเพราะประเทศเราเล็กๆนะยากจนแต่พอประเทศชาติเราเจริญขึ้นทางวัตถุมันเจริญขึ้นทุกอย่างมันรวดเร็วขึ้นเรายังเลี้ยงแบบเดิมเราสู้ต่างชาติไม่ได้การเลี้ยงลูกให้สู้คนทั้งโลกได้เราต้องเปลี่ยนประเทศไทยต้องเปลี่ยน
ค่ะ อืม อืม
หนูรู้ไหมหนู หนูถูกเลี้ยงมาเหมือนอย่างกับที่ลุงถูกเลี้ยงมาเหมือนกันดังนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยจะถูกเขาเรียกว่าบล็อกจินตนาการคือฆ่าจินตนาการในเด็กฆ่าความเป็นตัวตนในเด็ก
อืม
ฆ่าความพิเศษในเด็กกลัวไปหมดทุกอย่างไปโรงเรียนก็กลัวไปไหนก็กลัวเด็กไทยมันจึงขาดจินตนาการขาดเป็นตัวตนของตัวเองขาดความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
ขาดสิ่งที่เรียกว่าพลังที่ซ่อนอยู่ใน ในในกายในใจของเด็ก หนูรู้ไหมทิพย์ ลุงเสียดายว่ะเสียดายโคตรโคตรเสียดายเลยเอ้ยเมื่อกี้พี่เดี๋ยวนี้ลุงอยู่
เออนั่นน่ะสิหนูก็ว่าแป๊บเดียว <laughs> อายุเพิ่มเลยค่ะ
คือเอาลุงดีกว่า เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมตัวไปเห็นสวยอะไรบอกพี่ตอนนี้เออแก่แล้วนี่หว่าอ่าทีนี้พอมันมีความรู้สึกเนี่ยเด็กเนี่ยพอมันถูกกดดันมากเกินไปในสังคมทุกอย่างระบบ ไม่ต้องบังคับให้ลูกไหว้ไหว้ดิลูกไหว้ดิ ไหว้ลูกอะไรไม่ไหว้รู้จักว่ารักไม่ได้ไหว้ลูกตัวเท่าลูกหมาอะไรวะ มึงจะไหว้อะไรเดี๋ยวมันโตมามันก็ไหว้เองโตมันก็รู้จักการไหว้เองไม่ต้องไปข่มขู่ไม่ต้องไปอะไรมันทำให้จินตนาการเด็กเสียหาย
อ้าวแล้วตอนเด็กๆอาจารย์ก็เฮี้ยวมากเลยนะ
ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์เพราะต้องการเดินทางในทิศทางตัวเองความสุขเป็นเรื่องใหญ่ไม่ต้องการเรียนหนังสือเก่ง
ไม่ทุกข์
แต่ขอเก่งอย่างเดียว นั่นคือสิ่งที่คิด จึงคิดว่าในชีวิตของตัวเองนั้น มีความสำเร็จแน่นอนกูไม่จำเป็นต้องมีเงินมากหรอกแต่ขอให้กูได้ทำและเรียนในสิ่งที่กูรักแล้วพอและมีชีวิตอยู่กับสิ่งที่กูรักแล้วตาย สิ่งที่เรียกว่าความสุขอ่ะทีนี้กลับเข้ามาเมื่อเป็นพ่อคนเราเอางี้ก่อน เราเตรียมพร้อมในการเป็นลูกว่าเราพร้อมที่สุดแล้วสตังค์เราก็มี นะฐานะความเป็นอยู่เราดีแล้วเราออกบวชชำระใจเราให้สะอาด เสร็จเรียบร้อยกลับมามาเอาเมีย
อืม
แล้วก็ปั๊มลูก วางแผนเลย วันนี้ พี่จะปั๊มแล้วนะ พี่จะเอาลูก
อาจารย์วางแผนไหมขนาดตอน
เอาวางแผนมาโอ้โห
เนาะ
นี่สังคมไทยมันเป็นอย่างนี้มันไม่เคยรู้จักการวางแผนอะไรสักอย่าง หนูจำไว้เลยทุกอย่างทุกอย่างทุกย่างก้าวของเรา
ต้องมีสติ
ต้องมีสติในการวางแผนทุกอย่างการมีลูกไม่ใช่เรื่องง่ายต้องวางแผนทำใจสะอาดเบิกบานพร้อมทุกอย่างแล้วที่จะมีลูกได้แล้วเตรียมใจของตัวเองเตรียมกายแข็งแรงแล้วก็ปั๊มลูก
อืม
ปั๊มปั๊บติดเลย ลูกเราเติบโตขึ้นมาอย่างเป็นผู้ให้ลุงเอาลูกลุงใส่ไอ้แทนถูกใส่แล้วผ้าขาวม้าคาดแล้วขี่มอไซค์อีแก่คันนึง ไปซอยนู้นซอยนี้ไปดูคนยากคนจนในสลัมไปดูเขาเข็นของออกมาขายคนยากคนจน หนูรู้ไหมพอเขาเริ่มโตเดินได้เราก็พาขึ้นดอยเอาของมาแจก แจกคนยากคนจนรุ่นเดียวกับเขาเล็กกว่าเขาแล้วจนกระทั่งเขาแจกนะหนูรู้ไหมเขาแจกจนกระทั่งรุ่นเดียวกับเขาเนี่ยเล็กกว่าเขาเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆหนูรู้ไหมจนเดี๋ยวนี้เขาบลอเลย
เออ
กล้ามใหญ่เขาขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ขึ้นไปแล้วเขาก็ไปแจกเด็กเล็กๆติ๊บเออโตขึ้นมาแล้วเพื่อนเขาพวกที่เป็นชาวเขาที่เป็นเพื่อนเขาก็จำกันได้
เออที่โตขึ้นมาพร้อมๆกับเขา
หนูรู้ไหมแล้วเขาก็มีลูกเอาลูกหอบมาให้ไอ้แทนเอาของไปให้
อืม
หนูรู้ไหมแทนเนี่ย เป็นคนที่บริจาคอะไรก็ได้แทนไม่เคยอิจฉาเลยแทนไม่เคยอยากได้สิ่งเหล่านี้เลยแทนดีใจกับสิ่งที่พ่อทำเราสอนลูกเราเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาลโรงเรียนหนูรู้ไหมเขาเป็นคนให้จนเดี๋ยวนี้เขายังให้อยู่เลย
อืม คืออาจารย์ทำให้เขาค่อยๆซึมเข้าไปตั้งแต่เด็ก
ถูกต้อง
ค่อยๆปลูกฝัง
ถูกให้เขาเห็นพ่อเขาไงว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร
อืม แต่ต้องมีแบบอย่างก่อนคือคุณพ่อ
ถูกต้องแบบอย่างพ่อและแม่พ่อแม่ไม่ฟุ้งเฟ้อพ่อแม่ไม่บ้าบอคอแตก
อ่า
แทนไม่เคยใส่แบรนด์เนมดังนั้นมันต้องมีความเป็นอิสรภาพมันต้องมีตัวตนของมันดังนั้นมันก็ใส่เรื่องของมันทีนี้สิ่งหนึ่งเนี่ยนะเราเอาบทสรุปเลยว่าวิธีการสอนลูกและทำให้ลูกนั้นเป็นคนดีลูกไม่สนใจยาเสพติดลูกไม่สนใจเหล้ายาปาปิ้งเพราะอะไรเพราะพ่อมันดีไง เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยปิดเทอมที่แล้วเนี่ยไปอังกฤษ
ค่ะ
ก็ไปหาลูกโอ้โหห้องมันนะ เนี่ยเท่านี้มีเตียงอันหนึ่งมีโต๊ะเขียนหนังสือแล้วมีครัวเล็กๆห้องส้วมเล็กๆพ่อรวยแล้วลูกอย่างนี้พ่ออายนะบอกไม่มีใครมาเห็นแทนหรอกแทนไม่ต้องการให้ใครเห็นชีวิตแทนแทนต้องการอย่างนี้แทนอยากอยู่เงียบๆแล้วสมถะอย่างนี้แทนไม่ต้องการพ่อเอาแค่นี้มันแพงเกินไปที่อยู่ไม่จำเป็นเราเรียนไม่กี่ปีหรอกเดี๋ยวก็จบแล้ว แล้วพ่อมันไปทีไรแล้วพ่อมันแก่แล้วพ่อก็ต้องไปเช่า มารีน่าติดแม่น้ำเทม
อืม
โอ้โหอพาร์ตเมนต์หรูติดน้ำน้ำไล่ๆมามีหงหึงตอนเช้ามาโอ้โหอากาศดีมากที่คิงสตัน โหอพาร์ตเมนต์หรูเราก็อยากจะเป็นอย่างนั้นไอ้แทนมันบอกไง อ่าวันนี้เนี่ยแทนอยากจะขอให้แม่ทำกับข้าวไทยเนี่ยเลี้ยงเพื่อนแทนหน่อยนะโอ้กี่ปีมาแล้วมันไม่เคยชวนเพื่อนมันมาเลยเพื่อนฝรั่งมันมันไม่เคยชวนเลย อยู่ดีมันชวนไว้ เราก็ได้ได้ลูกไอ้เต็มที่แม่มันเต็มที่เลยเพื่อนแม่ไปด้วยก็ทำกับข้าวกันตกเย็นมา เพื่อนมันเปิดประตูเข้ามาปั๊บสิ่งแรกที่มันเข้ามาก็คือวิ่งมาหาพ่อมันเลยอะไรของมึงวะเข้ามาก็ตบไหล่เลย ทำไมอยู่ถึงอยู่ดีอย่างนี้ อยู่เคยไปดูลูกอยู่ไหมที่ลูกอยู่อยู่อ่ะไอ้จ้าไอ้แทนเข้ามาผลักอกมันบอกเฮ้ยอยู่ไอ้ห่านี่อยู่มารยาทไทยไม่ใช่อย่างนี้นะเฮ้ยอยู่อยู่ไอ้แทนอย่าอย่าอย่าโนไม่ต้องสนใจเรื่องมารยาทไม่เป็นไรนี่กูมาอยู่บ้านมึงมึงเป็นบ้านกูกูเป็นบ้านมึงแล้วกันเอามึงว่าไอ้แทนหยุดมันบอกเอ้ยอยู่อยู่เคยไปบ้านลูกอยู่ไหมที่ไอ้แทนอยู่อ่ะทำไมอยู่ต้องอยู่หรูอย่างนี้ บอกเฮ้ยไอ้เคยไปมาแล้วแล้วอยู่ทำไมให้มันอยู่อย่างนั้นรู้รวยอยู่รวยทำไมไม่ลูกอยู่รวยดิบอกเฮ้ยมันเลือกเอง ลูกไอเลือกเองมันถามไอ้แทนอยู่เลือกเหรอไอ้แทนก็บอก yes แล้วมันตอบเพื่อนนั้นไปอยู่รู้ไหมถ้าไอมี ที่นี่เป็นที่เช่าไอ ไอจะมีเพื่อนดีอย่างอยู่เหรอ
อื
ดังนั้นมันบอกว่าการที่มันอยู่ห้องเล็กๆเนี่ยเวลาเพื่อนอังกฤษไปหามันเนี่ยจึงเห็นว่ามันเนี่ย ไม่รวยก็คบกับมัน แต่ถ้ามา เห็น โอ้โหอารีนาแบบราคาขนาดนี้อพาร์ตเมนต์ใหญ่ขนาดนี้มันไม่กล้าคบความจริงใจจึงไม่เกิดมันพูดกับเพื่อนมันบอกว่าเนี่ย you รู้ไหม
โหน้องแทนสุดยอด
ที่ I มี you เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเพราะว่า I อยู่ จนๆอย่างนั้นคราวนี้ you รู้แล้วใช่ไหมว่า ครอบครัว I รวยพ่อ I รวยอ่ะแต่ I ไม่สนใจนี่คือสิ่งที่เราเป็นบทสรุปให้เห็นเลยว่าลูกเราดีมากเลยลูกเราโคตรดี ถ้าท่านอยากให้ลูกท่านดีท่านต้องเป็นคนดี ทั้งพ่อและแม่ ท่านมีความละโมบลูกท่านต้องละโมบดังนั้นพ่อแม่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตของเด็กคนหนึ่งนั่นก็คือเด็กคนนั้นจะต้องเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่และเป็นผู้ ดูแลประเทศนี้
อืม นะคะคุณผู้ชมค่ะได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะที่เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้สึกว่าอาจารย์โชคดีมากๆนะคะที่มีลูกที่ดีประเสริฐแบบนี้อ่า
ไม่ใช่โชคดี มากๆไม่ใช่โชคดีที่มีลูกประเสริฐ อาจารย์เลี้ยงลูกได้ดีมาก
อ่า นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่
อาจารย์เลี้ยงดูลูกได้ดีมากต่างหาก
เหตุบังเอิญไม่มีในโลกดังนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาดูกันนะคะว่าวิธีการถ่ายทอดการสอนของอาจารย์ก็ยังผ่านงานที่อาจารย์นั้นวาดออกมาแล้วสอนอะไรผ่านภาพวาดบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ลูกของศิลปินทุกคนเขียนรูปเป็นหมดนะหนูจำไว้เลยเพราะมันเกิดขึ้นมาจากบนตักพ่อมัน มันเห็นทุกอย่างมันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นศิลปะคือสิ่งที่กล่อมเกลาจิตใจมันนั่นได้เปรียบ
ดี แท็ก ชวนเหล่าเซเลบริตี้นักเดินทางร่วมงาน ดี แท็ก Unlimited Data Roaming พร้อมเปิดตัวบริการ Data Roaming ใหม่แบบไม่จำกัดในกว่า หกสิบ ประเทศสุดฮิตทั่วโลก
นั่นคือกัปตันปกรณ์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 
คุณกี้ประกรณ์พันเชษฐ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัท Total Access Communication หรือ ดี แท็ก แต่งตัวเป็นกัปตันหนุ่มสุดหล่อที่พร้อมจะพาทุกคนขึ้นอากาศยานเหินฟ้าไปเปิดประสบการณ์ Data Roaming แบบ Feel Good Style ดี แท็ก ครอบคลุมถึงกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นประเทศสุดฮิตในโซนเอเชีย อย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฮ่องกง มาเก๊า และสิงคโปร์ หรือจะเป็นประเทศยอดนิยมในโซนยุโรปอย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ และสเปน หรือแม้แต่โซนตะวันออกกลางอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และกาตาร์ รวมไปถึงโซนแอฟริกาอย่างประเทศแอฟริกาใต้และอียิปต์ โดยมีแพ็กเกจ Data Roaming แบบไม่จำกัดในราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยแปดสิบ บาทต่อวัน
ชลรัศมีกับ วี ไอ พี ชลรัศมีกับ วี ไอ พี
ช่วงที่สองสนับสนุนโดย ดี แท็ก King Power King of Duty Free สินเชื่อบ้านธอสเพื่อสารรักปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน คุณผู้ชมค่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะแน่นอนค่ะเสียงหัวเราะตั้งแต่ต้นรายการเราอยู่กับอาจารย์เฉลิมชัยสนุกมากหนูไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าไม่ต้องถามเลยค่ะอาจารย์ค่ะและอย่างภาพวาดของอาจารย์เนี่ยค่ะอาจารย์ใช้เป็นสื่อในการที่จะสอนหรือว่าทำให้เขาเกิดความเข้าใจในการใช้ชีวิตยังไงด้วยไหมคะ
อ่า คือมันไม่เกี่ยวหรอกไอ้เรื่องรูปวาดเนี่ยมันไม่สามารถช่วยชีวิตได้หรอกคือ
อืม
รูปวาดเนี่ยช่วยทำให้เด็กคนหนึ่งดีขึ้นไม่ได้หนูจำไว้เลยไม่ว่างานศิลปะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ทำไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่หนูจะเลี้ยงลูกให้ดีได้หนูต้องให้ลูกหนูไปผจญกับธรรมชาตินั่นคือออกไปข้างนอกไปพบปะผู้คนไปเรียนรู้มนุษย์สัตว์สิ่งของธรรมชาติเรียนรู้ความงามสุนทรียภาพเรียนรู้ทุกอย่างความยากความจนความงดงามในแบบแผนของคนจนความงดงามแบบแผนของคนชั้นกลางความงดงามแบบแผนของไฮโซคือเราต้องเรียนรู้ทั้งหมดเรียนรู้โลกทั้งหมดดังนั้นรูปเขียนมีส่วนสำคัญในการกล่อมเกลาจิตใจเขาต่างหาก
อืม เออ เออ อืม
รูปเขียนของพ่อเขาเนี่ยทำให้เขาเห็นตั้งแต่เด็กแล้วรูปเขียนของพ่อเขาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเกี่ยวกับเรื่อง
เออ
ศีลธรรมทั้งหมดเลย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อขณะที่เราอุ้มเขาอยู่เรายังวาดรูปเลยเขาเติบโตจากการเห็นพ่อมันวาดรูปอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วทุกอย่างมันคือคำถามของเด็กตั้งแต่เล็กพ่อวาดอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่พระพุทธเจ้าลูกแล้วพระพุทธเจ้าไปยืนอะไรอยู่ตรงบันไดอ๋อนี่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยลงมาจากสวรรค์นะพระพุทธเจ้าทำให้เห็นสวรรค์เห็นนรกและเห็นคนเห็นได้ยังไง
เออ
ทำไมแทนไม่เห็นเลยอะไรมีบันไดอยู่บนฟ้าได้ด้วยเหรอเห็นไหมมันเป็นคำถามและคำตอบดังนั้นรูปเขียนมีประโยชน์ต่อต่อเด็กนั่นคือสุนทรียภาพหรือความงามเด็กมันซึมซับความงามมันจึงทำให้เด็กนั้นมีความสุขเด็กเห็นงานศิลปะแต่เด็กจึงมีความสุขแทนว่ารูปเก่งมากนะโคตรเก่งด้วยลูกของศิลปินทุกคนเขียนรูปเป็นหมดนะหนูจำไว้เลยเพราะมันเกิดขึ้นมาจากบนตักพ่อมัน
เออ
มันเห็นทุกอย่างมันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเด็กเนี่ยถ้ามี มีความเข้าใจในความงามมีความเบิกบานต่อความงามเขาจึงเห็นความสุขเป็นเรื่องใหญ่
อืม อาจารย์หนูเห็นแบบอย่างเวลาทั่วไปเนี่ยเรามักจะให้ลูกได้ดูดูคนนั้นสิคนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นคนนี้เขาได้เป็นอย่างนี้
ก็พ่อแม่มันโง่ไงเอาอย่างนั้นสิมาดูดิลูกพาดูดิ
เออ แต่ของอาจารย์อาจารย์ให้ดูคนที่เขามีน้อยกว่าคนที่เขาด้อยกว่า
ถูกต้องเนี่ยไม่ชอบมากๆเลยสังคมไทยไม่ชอบเลยที่จะเอาชนะคนนั้นเอาชนะคนนี้นี่ท่านผู้ชมรู้ไหม ผมเนี่ยนะเหนื่อยมากเลยนะกับเรื่องนี้นะผมอยากให้บ้านเมืองของเรานะเลี้ยงลูกขึ้นมานะครับไอ้คนแก่มันตายตายไปที่มันโกงชาติบ้านเมืองเราให้ลูกเราได้เกิดขึ้นมาจากเป็นผู้ให้แก่ชาติบ้านเมืองเถอะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือเราต้องดีนะครับเลี้ยงลูกให้ดีเพื่ออะไรไม่ต้องเพื่อตัวเอง เพื่อประเทศชาติ
เออแล้วอาจารย์ทำกิจกรรมอะไรกับน้องแทนบ้างคะที่ชอบทำด้วยกัน
เรามีกิจกรรมทุกอย่างในสิ่งที่เราเราร่วมกันมาตั้งแต่เขาเล็กๆจนเดี๋ยวนี้โตมาเขายังขี่มอเตอร์ไซค์กับพ่อขึ้นดอยไปแจกของตั้งแต่เขาเริ่มแข็งแรงเราฝึกให้เขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปในป่าแล้วก็เอาของไปแจกไปสร้างโรงเรียนไปสร้างห้องน้ำให้โรงเรียนไปสร้างประปาให้โรงเรียนเราทำอย่างนี้
เออ
แล้วเขาก็ทำจนเดี๋ยวนี้เขาแทนพ่อเขาแล้วก็บอกพ่อหกสิบแล้วพ่ออย่าทำตั้งแต่นี้
อาจารย์ถึงแล้วเหรอคะหกสิบ
ถึงแล้วปีนี้เขาห้ามแล้วเขากลับมางวดนี้เขาบอกพ่ออย่าขึ้นดอยนี่เป็นครั้งการขึ้นดอยครั้งสุดท้ายของพ่อ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอีกเลยเขามาคราวที่แล้วเขาขึ้นดอยไปแจกของแล้วก็บอกพ่ออย่าไปตั้งแต่ตั้งแต่นี้พ่ออย่าไปนะ
เออ
แทนเป็นตัวแทนพ่อไป
โอ้
หนูรู้ไหมนี่เราไปตั้งแต่เขาขี่ซ้อนเราไป
อ่า
ซ้อนมอเตอร์ไซค์เราขึ้นไป แจกของจนกระทั่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเขาเอง
เออ
แล้วเป็นจ่าฝูงขึ้นไปหนูคิดดูก็แล้วกัน
คือถ้าสรุปสไตล์การเลี้ยงลูกแบบอาจารย์เฉลิมชัยมันมีคำนิยามหรือมีอะไรที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไปดูแลลูกได้ไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่สไตล์เฉลิมชัยแต่เป็นสไตล์สไตล์ของการเลี้ยงลูกที่ดีคนทั้งโลกเขาเลี้ยงเหมือนกัน
อืม
ถ้าเขาต้องการให้ลูกเขาดีนะ เขาเลี้ยงเหมือนกับลุงนี่เลี้ยงเลย ในโลกนี้เลยนะฝรั่งฝรั่งทุกคนทุกอาชีพทุกประเทศเขาเน้นที่ความสุข
อาจารย์ด้วยความเคารพเลยนะบางทีเห็นอาจารย์มาเนี่ยจะรู้สึกว่าอาจารย์ลูกบ้าเยอะหนูก็ไม่เคยรู้มาก่อนจริงๆว่าอาจารย์สามารถจะเลี้ยงลูกให้เขาเป็นคนที่ดีแล้วเขาคิดดีทำดีได้ขนาดนี้อาจารย์
หนูรู้ไหมหนูรู้ไหมลุงไม่ได้บ้าอย่างที่หนูคิด
<laughs> ร้อนงั้นที่ผ่านมาหนูอาจจะแบบบ้าเนาะ
ลุงไม่ได้บ้าอย่างที่หนูเห็นว่าทำงานบ้าบอคอแตกทำสิ่งที่อัศจรรย์ไม่ใช่ลุงบ้าทุกอย่างหนูรู้ไหมคนที่มีความสำเร็จในชีวิตทุกอย่างในการดำรงชีวิตไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นต้องบ้า หนูมีลูกคนหนึ่งหนูไม่บ้ากับลูกหนูจะให้ลูกหนูดีได้ไง
อืม
แล้วลุงก็ปรารถนาให้ลูกของลุงมีความสุขและครอบครัวลุงมีความสุขบริวารลุงมีความสุขลูกศิษย์ลูกหาลุงมีความสุข ชุมชนลุงมีความสุข จังหวัดลุงประเทศลุงโลกของลุง หนูรู้ไหมนี่คือสิ่งที่แม่งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตลุง มีค่ามากที่สุดแล้วกูก็ตาย นี่ดิชีวิต
คุณผู้ชมคะใครที่ชื่นชอบลูกบ้าของอาจารย์เฉลิมชัยซึ่งวันนี้อาจารย์ยืนยันว่าอาจารย์ไม่ได้บ้าแต่บ้าในการทำความดีให้โลกนี้ดีแล้วหลายมุมที่เชื่อว่าเราได้ฟังอาจารย์แล้วรักอาจารย์มากขึ้นรู้ว่าอาจารย์รักครอบครัวรักบ้านเพื่อบ้านเพื่อคุณจากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ
โอ้โห โอ้โหขอบคุณค่ะโอ้โหธนาคารธอสโอ้โหสวยงามอลังการ
ขอให้ค่ะ เนี่ยมันดูเป็นครอบครัวมาก
โอ้โห เออครอบครัวอบอุ่น
ค่ะยังมีเรื่องราวดีๆให้ได้ติดตามกันเนี่ยนะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าอาจารย์เฉลิมชัยยังอยู่ที่จะพูดคุยกับเราแล้วใครที่เคยมาวัดร่องขุ่นแล้วนะคะแล้วพอเห็นข่าวข่าวว่ามีช่วงแผ่นดินไหวที่วัดได้รับความเสียหายวันนี้เป็นยังไงบ้างจะพาคุณผู้ชมมาชมกันในวันที่สิบธันวาคมนี้อย่างแน่นอนแต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ดี
โอ้
ทิพย์
เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนจะถึงวันที่สิบธันวาคมถ้าคิดถึงอาจารย์
เฮ้ย ไปที่สยามพารากอน
ไปที่ไหนได้คะ อาจารย์ไปทำอะไรที่นู่น
สุดยอดไปดูงานศิลปะ ที่เขียนเตรียมเพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ห้าเป็นเลขเก้าทั้งหมด
โอ้
เป็นเลขเก้าทั้งหมดไม่บอกว่าเลขเก้านั้นคืออะไรไปดูเอาเอง
วันนี้จบรายการแล้วคุณผู้ชมจูงคุณพ่อคุณพ่อจูงคุณลูกไปดูงานของอาจารย์ได้เลยนะคะ
ไปดูงานซะสวยมากสุดยอดมากไปดูได้เลย
นะคะและเดี๋ยวสิบธันวาคมกลับมาพูดคุยกับผู้ชายคนนี้กันต่ออาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์วันนี้นะคะลาคุณผู้ชมไปแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะแล้วพบกันใหม่ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
และที่จะบอกว่าวันนี้แฟนๆรายการชลรัศมีกับ วี ไอ พี โชคดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าจะมีของที่ระลึกจากอาจารย์เป็นกระเป๋าจากวัดร่องขุ่นแต่
ตอนนี้เราจะไม่ให้ดู สวยงามอลังการ
มีลายเซ็นอาจารย์
พิเศษแบบแพงๆลายเซ็นแพง
โอ้โหนี่คือปกติเนี่ยหายากมากนะคะแต่ว่าวันนี้ให้กับคุณผู้ชมเลยนะคะจะได้ได้อย่างไรเข้าไปติดตามได้ใน Facebook ของรายการชลรัศมีกับ วี ไอ พี ค่ะนะคะ ขอขอบคุณไซเบอร์ล็อก บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ดีแท็ก ธนาคารอาคารสงเคราะห์
หลวงปั้นเด็ดไหมแค่ประตูทางเข้าก็เหลือรับประทานเลยไหม
คือแค่ขนาดประตูเนี่ยค่ะ นี่
อ่ะ
คือมีลายเซ็นของอาจารย์อยู่ในทุกที่อ่ะดูแล้วรู้เลยว่าเป็นฝีมือ
อ้าวแน่นอนแน่นอนไม่ใช่ธรรมดา ก็ไม่มีอะไรก็เฉลิมชัยก็เฉลิมชัยกระจอกกระจอกแต่ว่าสิ่งที่มันสร้างนั้นยิ่งใหญ่เท่านั้นเองนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเฉลิมชัยกระจอก
มองตัวเองให้เล็ก แต่มองโลกให้ใหญ่
ถูกต้อง